คลิปเกาหลี สิบสอง วันกลับมาอีกครั้ง อี พี สอง นี้เรามาอยู่กันที่ปูซาน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย อี พี สอง สวัสดีปูซาน ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
เราก็มาเปิดวันกันที่โซล station นะฮะ เพราะว่าวันนี้เราจะย้ายไปที่ปูซาน เราจะเดินทางด้วยรถไฟ เค ที เอ็กซ์ นะฮะ เราต้องจองตั๋วมาตั้งแต่อยู่ประเทศไทยละ เพราะว่าเต็มเร็วมาก อย่างขนาดเราจองล่วงหน้าประมาณ สิบ วัน ยังเกือบเต็มเลย ไม่มีที่นั่งติดกัน สาม ที่แล้วอ่ะ อืม เดี๋ยวเจอกันที่ปูซานนะทุกคน นี่นี่ฮะ
ใน อี พี ที่สอง นี้เรายังอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับทุกคน ซึ่งเราจะนั่งรถไฟจากโซลไปลงที่ปูซานนะครับ เมืองปูซานในแผนที่ก็จะเป็นมุมเล็กๆอยู่ด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ติดทะเล ทำให้ที่นี่เป็นจังหวัดพักร้อนของชาวเกาหลีใต้อีกด้วย แต่ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆแบบที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่ปูซานมีประชากรสูงถึง สามจุดหกห้า ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นอันดับสองรองจากแค่โซลเท่านั้นนะฮะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงปูซานกันแล้วนะฮะ นั่งรถไฟมาประมาณ สามชั่วโมงครึ่งจากโซลนะ ก็ค่ารถไฟ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะ ใครที่อยากตามรอยมาก็จองเป็น เค ที เอ็กซ์ นะฮะ ก็ราคาประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วแต่ช่วงค่าเงิน แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านจักฮันนะฮะ หรือว่าชักฮันอะไรประมาณนั้น อยู่ที่ย่าน อ่า Seomyeon นะฮะ จะเป็นแบบว่าจุดแหล่งรวมของวัยรุ่นปูซานกันเลยแบบเออแต่ร้านเนี้ยราคาดีมาก แล้วก็วัยรุ่นเยอะมากนะฮะ บุฟเฟ่หัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย วอน แล้วก็น้ำ refill เพิ่มอีกแค่ สองพัน วอนนะ ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็รวมๆแล้วประมาณ ห้าร้อย บาทไทยต่อคน ซึ่งของกินบุฟเฟ่เยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู ของเครื่องเคียง เนื้อวัวก็มี แล้วก็แบบว่าพวกของกินเล่นไก่ทงไก่ทอดทาโกยากิอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะฮะ ซึ่งมันจะออกแนวแบบว่าอลังการกว่าที่เราไปกินที่เมียงดงอีกนะทุกคน
น่ากินมากๆ
คือบรรยากาศร้านก็จะ feel แบบว่าวัยรุ่นกว่าหน่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไป enjoy eating ก่อนเดี๋ยว ช่วงเย็นน่าจะเดินเล่นแถวนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะ
เมื่อกี้สามคนนะฮะ ตอนแรกอะผมนึกว่าน้ำ refill คนละ สองพัน วอนแต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นแบบว่าสามคน สองพัน วอนไปเลย ก็คือถูกลงไปกว่าที่คิดอีก
สามคนหกสิบบาท
ใช่ น้ำ refill สามคน หกสิบ บาทประมาณ ซึ่งถูกมากนะฮะ แล้วก็ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ในโซน นั่นแหละ ลืมชื่อแล้วบอกไปแล้วเมื่อกี้
ยูท อ๋อ
ไม่ใช่ ยอง ยองเชงดงอะไร
อ๋อ ยำซัมหรือยำซอมอะไรนี่แหละ
เออ ดงดงเออนี่แหละ มันจะเป็น feel แบบว่าเกือบเหมือนพัทยาบ้านเราเลยนะ มีแบบผับเยอะ ร้านเหล้าวัยรุ่นอะไรเงี้ย เป็นถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยร้านเหล้า แล้วก็รู้สึกว่าคนแต่งตัวเท่ เป็นวัยรุ่นที่แต่งตัวเท่มา ใครอยากมาหาแบบว่าคนสวยคนหล่อต้องที่นี่แหละ ถ้าใครจะมาปูซาน
ครับต้องมุมต้องมาตรงจุดนี้ครับ นี่ตรงป้ายนี้ Seomyeon Station
โอ้ ถ้าใครที่แพ้บุหรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรมาเลย
ใช่
ถนนนึกว่าขายหมูปิ้งทุกร้านน่ะ แบบ แบบควันแบบ
ลมบุหรี่
เออ ควันตลบอบอวนไปหมดเลย โอ้ บุหรี่ไฟฟ้า
แบบ เยอะ
โอ้
ชอบบุหรี่ไฟฟ้า
รู้สึกว่าเจอคนที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวอ่ะคือคนท้องถิ่นเยอะกว่าอยู่ในโซล
อ่า
เพราะว่าที่อยู่ที่โซลน่าจะอยู่ในห้องทำงานกัน
อ่าฮะ
อาจจะเป็นเวลาด้วยเรามาตอนเย็นวันนี้วันเสาร์ด้วยวัยรุ่นออกมาเที่ยวกัน
อ่า
วัยรุ่นเยอะมากผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวดีมากคนหล่อคนสวย หลุดออกมาจากซีรีส์ประมาณนี้เยอะแต่ว่าสูบยาแหม สูบยาปุยปุยปุยอยู่แหม ตาย
ใช่แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะผู้หญิงสูบบุหรี่ให้เห็นเยอะมาก ผมว่าแบบอาจจะครึ่งหนึ่งเลยซ้ำที่เป็นวัยรุ่นนะในยุคใหม่ คือสูบบุหรี่เยอะจริงๆ เห็นนั่งเกาะกลุ่มกันแบบสูบเป็นผู้ชายเลย แต่ก็นั่นแหละ ยุคนี้ละสบายๆผู้หญิงก็สูบบุหรี่ได้เพราะผู้ชายก็สูบ อยู่ๆก็เดินเจอร้านไอติม ร้านนี้ถูกมากไม่รู้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่ถูกด้วยหรือเปล่านะ
อ่าฮะ
อเมริกาโน่แค่หนึ่งพันห้าร้อยวอน
ใช่
ประมาณสามสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ไอศกรีมถ้วยเท่าไหร่คะเอามาดูค่ะ ไอศกรีมถ้วยเท่านี้สองพันห้าร้อยวอนนะคะ
สองพันห้าร้อยวอน ดู
<laughs> ประมาณหกสิบบาท
โอริโอแท้ๆด้วยนะ ข้างบนอ่ะ
ใช่ เป็นแบบ soft serve เนาะ
ใช่
แล้วก็มีพวกอ่าเนี่ยค่ะเมนู เยอะมากๆเลยค่ะไม่รู้ว่าทำคนเดียวจำชื่อเมนูได้หรือเปล่า
มาชิมชิม โอเคฮะเดี๋ยวมาชิมไอติมถูกที่สุดตั้งแต่เห็นมาสองพันห้าร้อย
ที่นี่เมืองปูซานค่ะ
อืมไม่แย่นะ อร่อย อร่อย วันนี้เราตื่นมาที่ปูซานนะ ถ้าใครมาปูซานก็จะเคยเห็นว่าหนึ่งในแลนด์มาร์คก็คือตลาดปลานะฮะ ก็จะเป็นเหมือนตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะ
อ่า ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งใกล้ที่พักเรามากแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะ เราก็เดินมามีบรรยากาศแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าริมทะเล feel เหมือนแบบว่าชลบุรีสัตหีบอะไรเงี้ยบ้านเราเลย
ด้านหลังของเราก็จะเป็นตลาดปลานะฮะ ชื่อว่าจาคันชินะฮะ กลิ่นแถวนี้ก็จะเป็น feel แบบ น้ำทะเลกลิ่นปลากลิ่นข้าวปลากลิ่นอะไรเงี้ย เหมือนเราเดินช้อปปิ้งที่ตลาดที่ไทยเลยกลิ่นคล้ายๆกัน ถ้าใครที่แบบไม่ชอบกลิ่นพวกนี้ก็อาจจะแบบอาจจะไม่ไหว โอ้ภูเขาข้างหน้ามีหมอกด้วย เนื่องจากตอนนี้ฝนแบบว่าหนักมาก เราก็เลยตัดสินใจต้องเข้าไปหลบร่มในตึกก่อนนะฮะ พวกตลาดสดเรายังไม่ได้เดิน แต่ว่าเท่าที่เดินคร่าวๆเมื่อกี้นะ ก็จะมีเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยเหมือนไทยเลย หน้าตาคล้ายๆไทย เดี๋ยวไปดูในตึกมีอะไรน่าสนใจไหม เป่า ข้างในก็จะมีความแบบน่าเดินสะอาดกว่ากลิ่นไม่เหม็นนะ ข้างใน เออ ไม่เท่าข้างนอก แล้วเขาก็จะจัดแบบว่ามีเลขร้านมีอะไรเงี้ยอย่างชัดเจนนะ อย่างเช่นล็อกที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยแปลกตาจริงทุกคน พวกของทะเลแปลกตาดี เขาก็จะมีการแบบว่าชวนเรากินเรื่อยๆเนาะ
ใช่
แบบเออ อันนี้เอาไปทำอันนี้ได้นะ เมนูนี้เท่าไหร่ หรือว่าอันนี้ฮิตนะ
ใช่บางร้านก็ไม่มีราคา แต่บางร้านก็มีราคาติดไว้
ใช่
แต่ปัญหาคือมีแต่ภาษาเกาหลี
แต่
เราอ่านไม่ออกว่าอันนั้นคืออะไร
แต่ว่าร้านเยอะมากเลยนะ ประมาณแบบสามร้อยห้าสิบร้าน สามร้อยเจ็ดสิบ เท่าๆที่มองเห็นตัวเลขร้านนะ ร้านเยอะจริงร้านเยอะจริง
อ๋อใช่ร้านเยอะ
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสอง ในชั้นสองก็จะเป็นแบบร้านอาหารที่เรานั่งกินได้นะ ก็มีตรงมีโต๊ะ แล้วก็ดูวิวออกไปเป็นทะเล ก็น่านั่งนะทุกคน ราคาอาหารซีฟู้ดบนชั้นสองนะฮะ ก็จะเริ่มต้นประมาณ สองหมื่น วอนนะ ก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือแบบจานเล็กสุดอะไรแบบเมนูอะไรธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเป็นพวกแบบว่า special หน่อยก็ขึ้นไปถึงแบบ ห้าหมื่น แปดหมื่น แสนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็แบบประมาณจานละพันห้า สองพัน สามพันอะไรอย่างเงี้ย เออ สำรวจตลาดปลาประมาณนี้มั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราไปชายหาดต่อ แต่ว่าฝนตกไม่รู้เป็นไง ไปลุ้นกัน ทุกคนฮะ เมื่อกี้เราก็นั่งรถไฟสายสีส้มแล้วก็ต่อสีเขียวมาที่สถานีควังอันลีนะฮะ ไม่ใช่สถานีควังอันลีดิ หาดควังอันลีนะฮะ ก็จะเป็นแบบสะพานสวยๆอะไรประมาณนี้ สวยมาก สวยมาก ตอนนี้เราก็วาร์ปจากหาดเมื่อกี้ที่มีสะพานมาตรงนี้ชื่อหาดแฮอุนแดนะฮะ ซึ่งดังเนาะ เป็นหาดหลักของที่นี่นะฮะ ก็จะมีคนมาเล่นน้ำ มีคนมาเล่นเจ็ตสกี แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย คน แต่ว่ามีคนเล่นน้ำแค่หนึ่งคน ซึ่งเป็นฝรั่งนะ คิดว่าคนเกาหลีน่าจะไม่นิยมใส่บิกินี่ หรือว่าไม่นิยมเล่นน้ำทะเลหรือเปล่านะฮะ เพราะมันไม่มีคนเล่นจริงๆ ส่วนใหญ่คนก็มานั่งดู แต่ว่าคนก็แต่งตัวกันแบบแต่งตัวเท่เลยนะ มาเดินชายหาดอะแบบใส่นู่นใส่นี่แบบแต่งตัวเหมือนไปเที่ยวอะแต่งตัวเหมือนไปเดินเล่นเที่ยวกลางคืนถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะไปนั่งรถไฟ
ใส่ปุ๊กปิ๊ก
ไม่ อันนี้บ้านเราเรียกว่ารถไฟปุ๊กปิ๊ก แต่ว่าชื่อมันจริงๆมันชื่ออะไรอะ
สกายแคปซูล
บูไลอะไร
อ๋อ Sky Capsule จะเป็นรถไฟเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกันนะฮะ
ตื่นเต้นรถไฟปุกปิกข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อสิ่งนี้ อันนี้เป็นคิตตี้
หลังจากที่เรานั่งรออยู่ตรงเมื่อกี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ แล้วเราก็ได้เดินมาเป็นต่อแถวนะฮะ ก็จะเป็นแถวรอขึ้นรถแหละ อ่า ก็ตามรอบอย่างเราจองมาบ่ายสามครึ่ง ตอนนี้ก็บ่ายสามยี่สิบ เออก็ไม่น่าเลทมาก
ใช่
เออ ก็อีกประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีน่าจะได้ขึ้นละ
ใช่
รถไฟน่ารักเนาะ
น่ารักปุ๊กปิ๊กสกายแคปซูลแต่ว่าบ้านเราเรียกรถไฟปุ๊กปิ๊ก
<laughs> มีหลายสีนะฮะ ก็แล้วแต่ดวงว่าใครจะได้สีอะไร เรามาแล้ว ไม่เขาให้ฝั่งนู้นสองบังคับเลย โอเค
ห้ามสัมผัส
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟสกายแคปซูลแล้วนะฮะ นั่งชิลๆไปนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เป้าหมายของไอ้รถไฟเนี่ยคือการให้เราแบบดูวิวเมือง ดูวิวทะเล ดูวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างใต้รางที่เรา นั่งรถไฟอยู่เนี่ย ก็จะมีเป็น feel แบบถนนสำหรับให้คนเดินด้วยนะฮะทุกคน ก็สามารถเดินชมแบบว่าวิวได้เหมือนคนที่นั่งรถไฟด้านบนนะฮะ รถไฟก็น่ารักมากแบบว่าปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กจริงๆ น่ารักนั่นแหละ น่ารักไม่มีไม่มีคำอื่นละ <laughs> นั่งไปเรื่อยแล้วก็ถ่ายรูปดูวิวไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ทำนะทุกคน
สกายแคปซูล
เราก็นั่งมาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ
ใช่
เออ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะ ตลอดเส้นทางก็มาถึงจุดหมายแล้ว
ขาที่เรามาแล้วขึ้นจากนี้ไปก็ได้ มันจะมีสองสถานี
อ่าแต่ก็ต้องซื้อตั๋วเพิ่ม
อ่า
การนั่งสกายแคปซูลก็ประมาณคนละ สี่ร้อย บาทนะฮะ อ่า ถ้าใครสนใจก็มาซื้อตั๋วตรงนี้ก็ได้เนาะที่จริง
ใช่
เออ ไม่ ไม่ต้องจอง
ไม่ต้องจอง
ใช่
แต่ก็ไม่รู้เรื่องคนแน่นไม่แน่นนะเออ
ใช่แต่คนมาเยอะ คนมาเยอะมาก
ใช่
โอเค ออกมาแล้วนะฮะทุกคน เย็นสบาย <laughs> ข้างในมันแบบว่าอบอ้าวนิดนึง โอเคครับ พอเราเดินออกมาจากสถานีก็จะเป็นแบบว่าหมู่บ้านปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก เหมือนชื่อรถไฟเลย เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อธิบายยังไง แต่ว่าน่ารักมาก บ้านเมืองสไตล์อะไรต่างๆนานา คนก็ เดินลงมาเที่ยวเยอะนะ เดินลงมาเดินเล่นในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนมากเลย อ่าทุกคนหลังจากที่เรานั่งรถไฟปุ๊กปิ๊กอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็ <laughs> กลับเข้ามาในเมืองนะ เราพักแถวสถานีนัมโพหรือว่าไอ้ตลาดปลาที่เราไปมาเมื่อเช้านะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามของซอยตลาดปลาก็จะเป็น feel เหมือนถนนคนเดิน เป็นพวกนัมโพ walking street อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรให้ช้อปปิ้ง มีอาหารมีหลายอย่างในนี้ก็เดี๋ยวลองเดินเล่นดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรน่าสนใจว่าเราจะได้เสียเงินหรือเปล่า สิ่งที่สังเกตเห็นอย่างแรกที่ไม่เหมือนกับที่เมียงดงนะ มีพวกของฝากที่เป็นอาหารทะเลเยอะกว่านะฮะ เช่นพวกปลาหมึกแห้งอะไรอย่างเงี้ย ที่เหมือนว่าเราไป feel แบบแถวโซนสัตหีบชลบุรีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเป็นของฝากคล้ายๆกันปลาหมึกแห้งปลาหมึกบดกุ้งดองหวานอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเกาลัดก็มี
ผลิตภัณฑ์คล้ายๆกันฮะสิ่งที่มีทุกที่นอกจากเซเว่น อีมาร์ท แล้วก็ จี เอส ยี่สิบห้า นะฮะ ก็จะมีไอศครีมบาสกินโรบินทุกที่เลย คือเหมือนว่าเป็นแฟรนไชส์ที่เกาหลีฮิตหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ว่าทุกโซนทุกถนนที่ไปเดินคือมีทุกที่เลยนะฮะ ถ้าใครแบบว่าชอบกินบาสกินโรบินชอบกินไอติมเขาอะก็มีให้กินตลอดทุกเมืองมี สบายสบายค่ะ เป็นไงบ้างต่างกับโซลยังไงบ้าง
ถูกกว่า ผู้คนก็น้อยกว่าไหม เหมือนว่านักท่องเที่ยวก็อาจจะน้อยกว่าด้วย
อืม
ส่วนใหญ่คนเกาหลีมาเที่ยว
อืม
ใช่ใช่ใช่ เป็นเมืองที่คนเกาหลีมาเที่ยวประมาณว่าเราอยู่
อ่า
ขอนแก่นไปเที่ยวพัทยาหรือว่ากรุงเทพไปเที่ยวภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ่า ไปเที่ยวทะเล
อ่า ประเทศไทย
ก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวมาไม่น่าจะซื้ออะไรเพราะว่าอิ่มแล้ว ก็เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันฮะนี่
อันที่ข้ามใกล้สุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าประตูนั้น
สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดนะฮะ วันนี้เราเปิดกันแบบว่าอยู่ในร่มเลย <laughs> เพราะว่าฝนตกแต่เช้าเลย โอเค วันนี้เราก็จะเดินทางกันไปที่ไม่ใช่เดินทางต้องเรียกว่าเดินเท้า <laughs> วันนี้เราจะเดินเท้ากันไปที่ ปูซานทาวเวอร์นะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่อยู่ใกล้ที่พักเรามาก แค่ประมาณ ห้าร้อย เมตร หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง ก็ เดี๋ยวกำลังเดินไปต้องผ่านแบบย่านช้อปปิ้งด้วย ถนนเส้นนี้นะฮะ ก็จะอยู่ถัดจากที่เราเดินดูสตรีทฟู้ดหรือว่าไอ้พวกซีฟู้ดเมื่อคืนนะ ประมาณอยู่โซนเดียวกันแหละที่จริง แต่ว่าแค่แบบแบ่งสัดส่วนกันเฉยๆนะฮะ ว่าฝั่งนี้ก็เป็นพวกแบรนด์เลย อย่างเช่น Foot Locker เอ บี ซี Mart ช็อปใหญ่ Adidas ช็อปใหญ่ เอ็ม แอล บี อะไรต่างๆ นานา ก็อยู่แถวนี้นะฮะ ด็อกเตอร์ Martens Levi's อะไรทุกอย่างคือมีหมด แต่ว่าน่าจะเปิดกันช่วงสายๆ ประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปูซานทาวเวอร์แล้วนะฮะ นี่อยู่ด้านหลังเรา เหมือนเป็นสวนสาธารณะปูซานทาวเวอร์มากกว่านะฮะ ก็จะมีศาลา มีจุดนั่งเล่น บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกาย บางคนก็มาเดินเพื่อออกกำลังกายอะไรประมาณนั้น มันจะเป็นแบบเหมือนตั้งอยู่ในหุบเขา กลางเมืองอะไรประมาณนั้น โอเคฮะ เราไม่ค่อยรู้ประวัติอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวไปพากย์ให้ฟังแล้วกัน
ปูซานทาวเวอร์นะฮะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานยงดูซานนะฮะทุกคน ซึ่งปูซานทาวเวอร์นะฮะถูกสร้างเสร็จในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ โดยจุดประสงค์ของการสร้างนะครับ แตกต่างจากหอคอยอื่นๆ หอคอยอื่นๆ ถูกสร้างเพื่อใช้เป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุนะฮะโดยส่วนใหญ่ แต่ว่าที่นี่มีไว้เพื่อชมวิวและสังเกตการณ์เท่านั้น
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านชามไทยนะฮะ บรรยากาศในร้านก็ feel แบบเหมือนที่ไทยเลย มีเสียงกระทะเสียงอะไรนู่นนี่นั่น โอเค นี่นะฮะ เป็นเมนูอาหาร ราคาอาหารก็เริ่มต้นตั้งแต่ เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ราคาเท่ากับอาหารที่นี่ ถ้าใครแบบว่าคิดถึงอาหารไทยหรือว่าอยากเปลี่ยนแบบรสชาติมาอยู่นี่แล้วแบบเบื่อจังเลยอะไรเงี้ย ร้านนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมอาหารร้านชามไทยนะ เออ มีธงชาติด้วย ส้มตำก่อน เราสั่งเป็นตำปลาร้าเขาจะมีตำไทยกับตำปลาร้า อืม มันจะออกแนวแบบว่า ตำไทยใส่ปลาร้าอะไรประมาณเนี้ย อร่อย รสชาติดี เผ็ด อย่างน้อยด้วยความเผ็ดแบบประเทศไทยก็โอเค <laughs> เดี๋ยวลองกะเพราหมูสับ เอาแค่กะเพราก่อนเลยนะทุกคน อืม เป็นกะเพราแบบว่าใส่ซีอิ๊วดำออกแนวหวานนิดนึง แต่สิ่งที่คิดถึงที่สุดคือข้าวไทยนี่แหละ ข้าวกะเพราหมูสับ แต่ที่นี่เขาน่าจะใช้เป็นข้าวเกาหลีนะ ที่รู้สึกเนาะ มันไม่ได้เป็นเม็ดเหมือนหอมมะลิอะ
เม็ดอ้วนๆนี้นี่
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส อืม อืม อร่อยอันนี้แบบว่าไลท์ๆใสๆ เราเดินมาจากที่พักแถวนัมโพก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย เมตร ก็ไม่ไกลมาก ราคาก็เท่ามื้อทุกมื้อ ราคาเท่าอาหารเกาหลีทั่วๆไป เอาไว้เปลี่ยนรสชาติได้ดีเลย ถ้าใครคิดถึงอาหารไทย ร้านชามไทยนะ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารไทยแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่หมู่บ้าน Huinnyeoul นะครับ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านของชาวประมงดั้งเดิมของปูซานนะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็ได้รับการบูรณะและตกแต่งให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบน่ารักมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็มีแลนด์มาร์คที่หลายๆคนรู้จักนั่นก็คือสะพานสายรุ้งนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง จุดแลนด์มาร์คของหมู่บ้าน
ช่องทะเล
อันนี้นะฮะ ซึ่งก็คือสะพานสายรุ้งนะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดู โอเคทุกคน นี่นะฮะ คือจริงๆอ่ะ เขาจะไม่ปิดเว้ย เขาจะให้เราลงไปอยู่ตรงนู้นเลย ตรงปลายแล้วถ่ายขึ้นมาเป็นแบบสวยๆ แต่ว่าวันนี้เขาปิด ทางลง โอ้ไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือหน้าฝนหรืออะไรหรือเปล่านะทุกคน แต่ก็ มันปิดก็คือปิดนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ย้ายกันมาอยู่ที่ กัมชอน
Gamcheon Culture Village
อ่า ก็คือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนจะขึ้นมาดู top view นะฮะ เป็นแบบว่าถ่ายหลังคาถ่ายอะไรเป็นแบบเมืองพาสเทล บ้านเขาจะออกแนวสีพาสเทล วันนี้ตอนเช้าไปเมืองทะเล ตอนบ่ายมาเมืองพาสเทลนะ ก็เดี๋ยวมันจะสวยน่ารักอะไรขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกัน ก็เป็นหมู่บ้านที่แบบน่ารักมากๆเลยนะฮะ น่ารักจนไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ที่นี่จริงๆ มันแบบเออ น่ารักเหมือนแบบจัดขึ้นมาในสตูดิโออะไรเงี้ย ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีของขายพวกเสื้อผงเสื้อผ้า แล้วก็รวมไปถึงสตรีทฟู้ดด้วยนะฮะ ใครที่หิวๆอยู่ก็มาหากินแถวนี้ได้ก็ราคาปกติ โอเคฮะ แล้วก็จะรออยู่ที่นี่จนถึงช่วงค่ำเลยนะ เพราะว่าช่วงค่ำก็จะได้อีก mood หนึ่ง เพราะว่าเขาก็จะเปิดไฟที่ถนนหรือว่าไฟที่คาเฟ่อะไรเงี้ย เรามองลงไปก็จะ feel เป็นแบบว่า เมืองที่เป็นไฟแบบสีน่ารักน่ารัก เดี๋ยวรอดู ต่อคิวซื้ออะไร
โฮต็อก ต็อกทอดแบบเป็นของหวานใช่
ฮอตต็อก ก็ร้านนี้จะเป็นอ่าขนมฮอตต็อกนะฮะ ก็จะเป็น feel เหมือนแป้งต็อกบกกีแต่ว่าเอามาทำเป็นรูปทรงอื่น แล้วก็ อ่าเอามาทอดแล้วก็ใส่ไส้พวกถั่วแดงพวกอ่าธัญพืช หรือว่าบางทีก็เป็นไส้ครีมไส้คัสตาร์ดอะไรทั่วๆไป ก็ร้านนี้คนมุงเยอะมากๆตลอดเวลาเลยนะ เรามาอยู่นี่สามคืนแล้วคนมุงทุกวัน วันนี้ก็เลยได้ลองชิมละ
ลองเลย
ร้อนไหม
อยู่ที่เมียงดงเขาจะพับใช่ไหม แล้วมันจะมีเหมือนกับ
เออ
cinnamon ข้างในเป็นถั่ว
อ่า
ทุบทุบทุบแล้วก็ใส่ cinnamon ใส่น้ำตาล
แล้วเนี่ย
แต่อันนี้เป็นธัญพืชรวมเลย
ไม่มีหวาน
มีหวานนิดหน่อยแต่ว่า
หรอ
ไม่เหมือนที่เมียงดง
แป้งทอดไส้ทานตะวันหวานประมาณนั้น อร่อยอยู่ อร่อยแบบว่า ใช้ได้ที่ไทยไม่มี ที่ไทยไม่มีอะไรที่ใกล้เคียง
พ่อคะ
ตามนั้น
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรากินฮอตต็อกเออเราก็เดินกลับมาที่โรงแรมนะฮะ แล้วเราก็มาเจอ ที่ลิฟต์เขียนว่า Rooftop Garden พอเราขึ้นมาเท่านั้นแหละทุกคนทาน โอ้โห นี่มันวิวไอ้ ปูซานทาวเวอร์ที่เราไปมาเมื่อเช้านะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดที่เห็นได้แล้วนะ ที่ใกล้ขนาดนี้ แล้วก็อันไม่อ่าโซนด้านล่างโซนนั้นนะฮะ จะเป็นโซนที่เรา กินฮอตต็อกเมื่อกี้นะ ก็คือเป็น นัมโพ Street Walking Street อะไรประมาณนี้นะ อ่า นี่เราสามคนก็กำลัง ถ่ายลงถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> โอ้ วิวดีจริง วิวดีจริง สวยมาก ระดับ วี ไอ พี ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่แปดของทริป แต่ว่าเป็นวันที่ สี่ของปูซานนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะย้ายไปเชจูกันนะ
แล้วมันเป็นวันที่เท่าไหร่ของวันเดือนปี
มันเป็นวันที่สิบเก้า อ่าโอเค เราวันนี้เราเปิดมาก็เดี๋ยวเราต้องรอไปขึ้นเครื่องประมาณสี่โมงเย็นนะฮะ เราก็เลยเดินแค่ออกมาหาอะไรกินง่ายๆแถวที่พัก ก็ฝากกระเป๋าไว้ที่พักได้เลยเช็คเอาท์เรียบร้อย ร้านยังไม่เปิดเยอะมากเลย ก็ต้องดูว่าจะได้กินอะไรหรือเปล่า
แน่นอน
หรือเราจะต้องไปจบที่อีมาร์ทเพื่อนรักการเดินทางของเรา ก็ดูกันอีกทีนึง โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราเดินหาร้านอาหารแถวบ้านแล้วมันก็ยังไม่เปิดเพราะมันเช้ามาก สองสามวันนี้เราโดนฝนเยอะ ก็เลยมีอาการแบบว่าเสียงแบบ อูอีอูอีหน่อย แล้วก็มีน้ำมูก แล้วก็ไอนิดนึงนะฮะ เราก็เลยไปซื้อยาที่ร้านเกาหลีมาแต่แนง เป็นยาลดน้ำมูกนะฮะ เราก็เปิด Google Translate แปลเลยว่าแบบเจ็บคอไอมีน้ำมูกอะไรเงี้ย เขาก็ยื่นอันนี้มาให้เรา สี่พัน วอนนะฮะ หน้าตาข้างในก็ เหมือนในเขาเรียกว่าอะไรเซรั่มใส่ผม <laughs> เหมือนน้ำมันใส่ผมอะของผู้หญิงไม่รู้ดิ คุณหมอเขาบอกว่าให้กินอ่าสองเม็ดหลังอาหารนะฮะ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวมาลองชิมอ่ายาเกาหลีกัน คนอื่นมีหรือเปล่ารีวิวยา เม็ดมันเหมือนอันที่ใส่ผมจริงด้วย มันเป็นแบบ บีบได้อ่ะ หนบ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  คล้ายๆเยลลี่นะทุกคน อ่าโอ้หายเลย ยาเกาหลีมันดีจริง นี่นะฮะทุกคน เออที่เนี้ยข้อดีกว่าหลายประเทศเพราะว่ามันไม่ต้องมีแบบว่าไปจากหมอหรืออะไรต่างๆนะ เรา walk in เดินเข้าไปร้านขายยาเราซื้อได้เลย ไม่เหมือนบางประเทศที่แบบ ต้องมีใบนั้นใบนี้อะไรอย่างเงี้ยใบรับรองแพทย์เพื่อไปเบิกยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ถ้าใครป่วยแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เดินเข้าไปซื้อได้เลย ราคาก็กลางๆแพงกว่าบ้านเรานิดนึงมั้ง นิดนึง ประมาณนี้
จบกันไปแล้วนะครับจาก อี พี สอง ปูซาน ฝากติดตาม อี พี ต่อไป พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะเชจูนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องพวกเราด้วย ขอบคุณครับ